มีเรื่องหนึ่งครับ อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมี ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเกิดเรื่องเขาเรียกว่าอลเวงอย่างกันในละครเลยนี่นะแล้วก็มาร้องกับทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ของเรา คือเขาบอกว่าครอบครัวครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวของทนายความนะครับแล้วก็มีสามีเป็นตำรวจแล้วก็รับเด็กเนี่ยมาเลี้ยงตั้งแต่อายุสามขวบเป็นเด็กผู้หญิง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าผ่านไปสามสิบปีจนเด็กอายุสามสิบสามปีตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ละ
อื้อฮือ ค่ะ
คนนี้เนี่ยชื่อเปรียวนะ ล่าสุดจากการตรวจสอบบอกว่าไม่มีบัตรประชาชนและถูกเอามาปล่อยทิ้งไว้มาปล่อยทิ้งไว้ที่บางแสนชลบุรีและที่ผ่านมาสามสิบปีใช้งานเปรียวเนี่ยเยี่ยงคนใช้นี่ฮะคือเรื่องที่ทางทีมข่าวได้รับการร้องเรียน คนที่ร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยชื่อโอ๊ตคุณผู้ชมครับเป็นผู้ชายโอ๊ตเนี่ยเป็นใครโอ๊ตเนี่ยคนนี้นะฮะ โอ๊ตเนี่ยเป็นญาติห่างๆกับครอบครัวนี้บอกว่าผมเนี่ยรับรู้เรื่องราวของครอบครัวนี้มาโดยตลอดแต่ผมเนี่ยเป็นญาติทีแรกผมไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้เลยแต่ล่าสุดเนี่ยผมทนไม่ไหวแล้วเพราะเขาเอาเปรียวเนี่ยไปปล่อยทิ้งที่บางแสนแล้วเปรียวเนี่ยกลับบ้านไม่ได้เงินก็ไม่มีต้องขอเงินแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องโทรศัพท์นะ
อืม
มาหาญาติห่างๆก็คือมาหาโอ๊ตให้โอ๊ตเนี่ยไปรับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็เลยมาร้องเรียนกับทีมข่าวนะครับ โอ๊ตเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวที่รับเด็กมาเลี้ยงเนี่ยเป็นครอบครัวของทนายความชื่อว่าทนายน้อยทนายน้อยเนี่ยมีสามีเป็นตำรวจ โดยข้อมูลบอกว่าไปรับเด็กหญิงกำพร้ามาจากสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยอายุสามขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะ ทีนี้เนี่ย รับมาเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็มีการใช้เด็กเนี่ยคือเหมือนคนใช้เลยคุณผู้ชมฮะทำงานทุกชนิดแล้วก็มีการส่งเรียนหนังสือแต่ว่าส่งถึงมสองเท่านั้นเอง และพอถึงวัยที่จะต้องทำบัตรประชาชนเนี่ยอายุครบสิบห้าก็ไม่พาไปทำบัตรประชาชนปล่อยให้อายุเนี่ยตอนนี้สามสิบสามปีเป็นคนไม่มีบัตรประชาชนครับนี่นะครับ จะไปสมัครงานจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้และที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวก็ไร้อิสรภาพ ล่าสุดมีพฤติกรรมที่หนักมากก็คือว่าทางครอบครัวนี้เนี่ยได้พาเปรียวเนี่ยไปปล่อยทิ้งไว้ที่บางแสนชลบุรีแล้วก็ขับรถเนี่ยหนีไปเลยครับทำให้เปรียวเนี่ยต้องโทรมาขอความช่วยเหลือกับครอบครัวของโอ๊ตเดิมเนี่ยโอ๊ตบอกผมไม่อยากจะยุ่งเพราะครอบครัวของเปรียวก็เป็นญาติของผมนั่นแหละคือเป็นญาติห่างๆกันแต่ล่าสุดเนี่ยผมทนไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยต้องมาร้องสื่อนี่นะเดี๋ยวลองลองฟังโอ๊ตเนี่ยเล่าถึงพฤติกรรมของครอบครัวนี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
มีปัญหาก็เขาโยน ลูกโยนโยนเด็กคนนี้มาที่นี่ตลอดตลอดยี่สิบสามสิบปีนี้เราก็รับรู้ปัญหามาตลอดแต่ว่าบางทีเราก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องของครอบครัวเรา อืมเราก็ได้แต่บอกแม่ว่าให้แนะนำเขาไปหน่อยได้ไหมว่าให้เด็กมีอิสรภาพไปทำบัตรประชาชนให้เด็กให้เด็กอยากทำอะไรเด็กอยากไปไหนมันคือตัวของเขามันยี่สิบสามสิบแล้วแต่มันก็ ก็ไม่เป็นผลอะไรอย่างทุกวันนี้เด็กก็ไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชนเป็นเหมือน คน เป็นเหมือนคนล่องลอยอ่ะคนหนึ่งอ่ะให้สังคมได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คืออยากจะให้สังคมช่วยตัดสินดีกว่าใช่ควรจะอุปการะให้เขาส่งเสียเลี้ยงเลี้ยงดู
ใช่ไหม เออ
ให้เขามีอนาคตที่ดีไม่ใช่การทำแบบนี้ที่ treat เขาเหมือนคนใช้นะครับเท่าที่ทราบมาก็คือเหมือนเอามาเป็นคนใช้คนหนึ่งในบ้าน
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือโอ๊ตนะครับโอ๊ตเนี่ยแม้ว่าจะเป็นญาติห่างๆกับครอบครัวทนายน้อยก็จริงแต่โอ๊ตเนี่ยบอกว่าเนี่ยผมขอออกมาปกป้องสิทธิ์ของเพรียวนี่นะครับเพรียวเนี่ยตอนนี้เธออายุสามสิบสามปีเธอเป็นผู้หญิงแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นสาวทอม
ครับ
นะเธอเป็นสาวทอมล่าสุดเนี่ยเนี่ยเมื่อวานนี้นะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณปอเปี๊ยะเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เพรียวนะคุยกันตั้งสองสามชั่วโมง คุณปอเปี๊ยะบอกว่าเพรียวเนี่ยคือเธอไม่เหมือนลักษณะก็คืออาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนคนปกติทั่วไปนะ
อืม
คือจะมีการพูดวกไปวนมาวกไปวนมาอยู่นี่นะครับทีนี้เนี่ย เปรียวเนี่ยก็ระบายความอัดอั้นที่เกิดขึ้นตลอดสามสิบปีที่อยู่กับครอบครัวดังกล่าวเนี่ยให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่เธอต้องการคือขอมีบัตรประชาชนเนี่ยเธอเนี่ยจะได้ไปสมัครทำงาน มีชีวิตเป็นของตัวเองได้
อืม
ตอนนี้จะไปสมัครทำงานที่ไหนเนี่ยเขาถามหาบัตรประชาชนก็ไม่มี ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเขาบอกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเพราะว่าถูกคนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยไปปล่อยทิ้งในสถานที่ที่เธอเนี่ยไม่คุ้นเคยคือไปทิ้งที่บางแสน ถามว่ารักไหมคนที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กเนี่ยเธอบอกว่ารักเหมือนกับพ่อแม่แท้ๆแต่ตอนนี้เนี่ยเธอต้องการอิสรภาพในการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองครับคุณผู้ชมฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะครับ
บัตรประชาชนจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ยบัตรประชาชนก็ยังไม่ได้ตอนที่เอาเปียวไปบางแสนนี่คือตอนนั้นเปียวจะกลับมาที่ลาดพร้าวเก้าสิบหก
ประชาชน อืม
พอดีมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาในเครื่องของคุณน้อยเขาทีนี้ก็บอกว่าเอาออนให้เราอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวจะ อ๋อจะขับรถโตโยต้าสีแดงมารับ
อืม
แล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยชิ่วไปเลยจนเปียว มองไม่ทันเลย ไปตอนไหนวะเนี่ยไปเร็วจัง
เขาทิ้งเรานั่งอยู่ตรงนี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนชื่อออสมารับนะคะสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดก็คืออะไร
ใช่ ใช่ อย่างเงี้ย หลักฐานบัตรประชาชน
อืม
เอกสารเท่านั้น
อืม
แค่นี้แหละอย่างอื่นเปียวไม่ได้ต้องการเพราะเปียว หางานทำได้ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเราไม่มีบัตรประชาชน
ใช่ไหม
แล้วเราจะหาเลี้ยงผู้คนยังไง
อืม
เราจะให้เปียวทำงานยังไงก็รักนะก็รักเหมือนแบบเออเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะครับ ก็รัก แต่ว่าเปียวเนี่ยต้องมีส่วนตัวมั่ง
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะคุณปอเปี๊ยะก็สัมภาษณ์เพรียวนะครับทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะลองฟังดูอีกฝ่ายหนึ่งดูนะครับปอเปี๊ยะเนี่ยก็ติดต่อไปหาครอบครัวของทนายน้อยแล้วก็ได้สอบถามทนายทนายน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทนายน้อยเนี่ยเธอมีสามีเป็นตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
ทนายน้อยเนี่ยตอบกลับมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหนังคนละม้วนกัน โดยทนายน้อยเนี่ยปฏิเสธบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นคนรับเปรียวมาเลี้ยงแต่อย่างใด แต่แม่แท้ๆของเปรียวเนี่ยได้มาว่าจ้างพี่สาวของทนายน้อยชื่อว่าป้าแอ๋วให้เลี้ยง แล้วป้าแอ๋วก็รับเพรียวมาเลี้ยงตั้งแต่สามขวบหลังจากนั้นปรากฏว่าแม่ของเพรียวเนี่ย แม่ของเปรียวเนี่ยไม่ยอมกลับมารับลูกฮะ แม่ของเปรียวเนี่ยหายไปเลย ก็เลยทำให้ป้าแอ๋วเนี่ยก็ก็เลยต้องเลี้ยงเปรียวมาโดยตลอดนะฮะ ต่อมาครับคุณปอเปี๊ยะก็เลยไปสัมภาษณ์ป้าแอ๋วสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับคุณผู้ชมฮะป้าแอ๋วเนี่ยยืนยันบอกว่า ป้าแอ๋วเนี่ยไม่เคยไปรับเปรียวมาจากสถานสงเคราะห์เด็กแต่ว่าแม่เนี่ยแม่ของเปรียวเนี่ยเอามาฝากเอามาจ้างอ่ะคือเอามาจ้างให้ป้าแอ๋วเนี่ยเลี้ยง แล้วก็หายไป ผู้สื่อข่าวของเราถามว่าเอาแล้วทำไมเลี้ยงมาเนี่ยพอเด็กเนี่ยอายุครบสิบห้าปีต้องไปทำบัตรประชาชนเนี่ยทำไมถึงไม่พาไปทำบัตรประชาชน ป้าแอ๋วบอกว่าก็แม่ของเปรียวเนี่ยไม่ได้ทิ้งเอกสารอะไรไว้ก็เลยไปทำบัตรประชาชนไม่ได้นี่นะครับและถามว่าเนี่ยใช้งานเปรียวเนี่ยเยี่ยงคนใช้จริงหรือไม่ป้าแอ๋วยืนยันบอกไม่จริงให้ทำงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแล้วก็โมโหด้วยนะป้าแอ๋วบอกเนี่ยเปรียวเนี่ยตื่นสายเป็นประจำไม่ช่วยงานทำตัวเหมือนคุณนาย นี่นะครับ ป้าแอ๋วทิ้งท้ายกับเราบอกว่าเนี่ย ฉันเนี่ยไปมาทุกที่แล้วจะไปทำบัตรประชาชนให้เนี่ยขาดอย่างเดียวยังไม่ได้ไปคือไปหานายกนี่แหละ เอาเดี๋ยวลองฟังเสียงทางโทรศัพท์ของป้าแอ๋วหน่อยคุณผู้ชมฮะ
จริงเลยพี่ไม่เคยไปรับเด็กที่ไหนมาเลย พี่ไม่เคยไปรับนะ
อืม
ไปค้นเลยจะค้นที่ไหนก็ไปค้นมาเลยพี่ไม่เคยไปเด็กอ่อนพี่ก็ไม่รู้มาจ้างพี่เลี้ยงพี่ก็เลี้ยงไว้เพราะว่าพี่ก็เป็นคนรักเด็ก
ค่ะ
หลานพี่ก็มีพี่ก็เลี้ยงด้วยกัน แล้วอยู่ๆแม่เขาก็เอาเงินให้มั่งไม่ให้มั่ง
ค่ะ
จนกระทั่งแม่เขาไม่มาหาเลยพี่ก็เลี้ยงไว้แล้วส่งเรียนหนังสือส่งเรียนหนังสือแล้วก็ให้การศึกษาอย่างดีเลย ให้อยู่บ้านกินข้าวทุกอย่างเงินก็มาใช้นี่ แต่เขาก็ทำติดตัวยิ่งกว่าคุณนายที่บ้านอีกยิ่งกว่าแม่ฉันอีกกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน เรียกทำอะไรก็ไม่ได้เด็กมันมีไม่มีบัตรก็พ่อแม่มันไม่ได้ให้บัตรมาไงล่ะ พี่ก็รอเอาบัตรกับแม่มันอยู่แต่แม่มันก็หายสาบสูญไปไม่รู้ไปไหนก็ไม่เอาบัตรมาให้แล้วพี่จะทำได้ยังไงล่ะ
แล้วพี่ไม่แจ้งความเหรอคะ
พี่ไปทำมาแล้วมันไม่ได้ถามหาบัตรใบเกิดไม่มีน่ะ พี่ไปมาแล้วทุกถิ่นพี่ไปมาแล้วนอกจากจะไปหานายกว่ะ นายกจะทำให้ได้ไหมล่ะ นายกก็
เออนี่นะครับนักข่าวถามบอกเนี่ยไม่ไปทำบัตรให้ ป้าแอ๋วบอกไปมาหมดแล้ว
ฮะ
เหลือที่เดียวไม่ได้ไปเนี่ยนอกจากจะไปหานายกเนี่ยนายกทำให้ได้หรือเปล่า
คือโทรไปเข้าทางพอดี
ครับ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมฮะข้อมูลสองฝ่ายเนี่ยไม่ตรงกันแล้วนะ
ฮะ
ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเนี่ย เอ่อเปรียวเนี่ยคือถูก ไปขอมาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์นะฮะแต่ว่าฝ่ายป้าแอ๋วเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยเอาเปรียวมาทิ้งไว้แล้วก็ไม่รับกลับนี่นะอันนี้ไม่ตรงกันคุณผู้ชมฮะ
ครับ ฮะ
ทีนี้เนี่ยเอาละล่าสุดในทางทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ก็ประสานไปยังทางบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครนะฮะสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยวันนี้คุณผู้ชมฮะตอนประมาณ สิบโมง ก็จะมีการพาเปรียวเนี่ยไปร้องขอพักพิงที่บ้านพักเด็กและครอบครัวแล้วก็จะยื่นความจำนงขอสืบประวัติเพื่อทำบัตรประชาชนเพื่อยืนยันสิทธิความเป็นคนไทยต่อไปนี่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหน่อยหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยเปรียวเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไร
ครับ
แล้วมีแนวทางไหนบ้างที่จะทำให้เธอนั้นได้รับ การทำบัตรประชาชนเพราะ เป็นคนไทยคุณผู้ชมฮะ
อ่า
เกิดในประเทศไทย
ครับ
มีชีวิตอยู่ในเมืองไทยมาสามสิบสามปีในบัตรประชาชนไม่มีเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนเขาเป็นคนเถื่อนอย่างนี้นะ
ครับ ฮะ
เออนี่นะครับ
ครับ
เออ